คียงกัน อันนี้ไม่ได้คัดนะครับ อันนี้คือออกมาก็ใส่ไปอย่างนี้เลย แล้วจากการที่ว่าสอบถามนอกรอบกับคุณพ่อก็คือว่าคุณพ่อไม่ได้คัดไซส์อะไร คือออกมายังไงก็ใส่เรียงมาอย่างนั้นเลย สิ่งที่อยากรู้อันดับแรกถ้ามองจากขนาดไข่นะครับผม ทำไมขนาดถึงได้สม่ำเสมอ <laughs> ในขณะที่สภาพอากาศร้อนๆแรงๆอย่างนี้นะฮะเดี๋ยว สภาพคุณแม่เป็ดทางด้านในเขาจะอยู่กันยังไงเดี๋ยวว่าอีกเรื่องนี่อีกประเด็นหนึ่งนะครับ นี่ก็คือเรื่องของ คุณภาพของไข่นะครับด้านในไข่แดงนี่สีสวยมากนะครับผม ก็เดี๋ยวก็ต้องถามคุณพ่อก่อนว่าตอนนี้เป็ดคุณพ่อเป็นการเลี้ยงแบบอยู่ในเล้าอย่างเดียวเลยเหรอครับ
อยู่ในเล้าอย่างเดียว
อ๋อก็คือไม่ได้ปล่อยไม่ได้ให้เขาออกไปไหนเลย
ไม่ได้ปล่อยเลย
เป็นเพราะว่าไม่มีน้ำให้เขาลงหรือเปล่าครับหรือว่ายังไง
คือว่า ออกไปข้างนอกนี่ผลผลิตได้ไม่เต็มที่และไข่จะไม่แดงไงไปกินอะไรช่วง
อ๋อ ผ
เราให้กินอาหารอย่างเดียว
มก็จินตนา